สวัสดีครับ วันนี้ผมมีที่ดินที่น่าสนใจแถวแถวอำเภอทุ่งสงมานำเสนอนะครับ ที่ดินนี้เป็นที่ดินเปล่านะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ ขนาดพื้นที่ก็ 3 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวานะครับ อยู่ที่หมู่ 13 นะครับ ตำบลหนองหงส์อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เจ้าของขายไร่ละ 2,850,000 บาทนะครับ ราคารวมก็ 9,500,000 บาทนะครับ ทางเข้าเป็นคอนกรีตขนาด 6 เมตรนะครับ แล้วก็อยู่ห่างจากถนนใหญ่เพียง 40 เมตรเท่านั้น ไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงข้ามศูนย์บริการรถฟอร์ดนะครับ ห่างจากสวนน้ำทุ่งสงก็ 500 เมตร ห่างจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับ 500 เมตร ห่างจากโรงพยาบาลทุ่งสงก็ 800 เมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากมหาวิทยาลัยกีฬาทุ่งสงก็ 900 เมตร สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อคุณสนธยานะครับ 092-394-4595 ขอบคุณครับ